สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆค่ะ ของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งดวงชะตาพลิกผันค่ะ สู่ความสำเร็จ เงินทองจะไหลมาเทมานะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวมิถุนในเดือนกันยายนนั้นค่ะ จะเป็นเดือนที่ช่วงชะตาจะพลิกผันค่ะ ล้มแล้วก็ลุก ลุกแล้วก็วิ่งเลยนะคะ พลาดแล้วก็ยังมีโอกาสอีกครั้งค่ะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ ผลักดันจนตัวเองนะคะ เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น สภาวะจิตใจค่ะ สภาวะทางความคิดนะคะ เอ่อ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ หรือว่า เอ่อ ที่ชาวมิถุนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยค่ะ หรือการงานที่รับผิดชอบอยู่เองก็ตามค่ะ อาจจะเกิดการผันผวนแปรปรวนนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาทำให้ต้องมีวิกฤตวิตกกังวลนะคะ หรือคิดมากขึ้นมาได้ค่ะความอดทนก็อาจจะต่ำ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติไม่ค่อยที่จะได้เป็นปกตินะคะ หรือไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ ดังนั้นช่วงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก กับช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทน ต้องใช้ความมุมานะพยายาม และความสม่ำเสมอเข้าสู้ด้วยนะคะ และต้องมีความละเอียดรอบคอบให้มากด้วยค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่งานนั้นนะคะ มีโอกาสจะเกิดปัญหามากที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะงานในลักษณะพวกเอกสารหรือว่าการเจรจาตกลงต่างๆนะคะ การใช้คำพูด ต้องรอบคอบและระมัดระวังให้มากเลยนะคะ อีกทั้งอะไรก็ตามค่ะ ที่จะนำพาไปสู่ความขัดแย้ง หรือปากเสียงกันก็ขอให้ถอยออกมา อย่าพยายามไปมีส่วนร่วมค่ะ หรือใจดีจะไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้ระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ ตัวเองนั้นจะตกกระดอยพลอยโจรกลายเป็นคู่กรณีร่วมด้วยนะคะ โดยเฉพาะทางโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ จะคอมเมนต์อะไร จะโพสต์อะไร อะไรที่จะนำไปสู่ความเดือดร้อนของตัวเองนี้นะคะ หรือมีผลย้อนกลับมามัดตัวอีกครั้งนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันให้ดีสักนิดนึงนะคะ แต่ในวิกฤตในอุปสรรคที่มีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็มีโอกาสทองเข้ามาให้กับตัวคุณอยู่นะคะ ไม่ถือว่าเสียหายอะไรค่ะ ช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนไปถึงตุลาคมค่ะ จะเป็นช่วงของชีวิตที่ดีมากเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ หากริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าผลักดันอะไรอยู่ก็ตามค่ะทำเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะในช่วงนี้มีโอกาสจะสำเร็จมากนะคะทั้งงานและเงินนะคะรวมไปถึงความรักด้วยเช่นกันนะคะจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วล่ะค่ะแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะแก้ไขก็เสร็จไปค่ะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกนะคะแต่ที่พีคสุดๆในกว่านั้นนะคะก็คืออะไรก็ตามค่ะที่คุณนะคะคิดว่าพลาดไปแล้วหรืออาจจะไม่คืบหน้าอะไรเลยก็ตามค่ะในบางเรื่องบางราวนะคะเดือนกันยายนคุณมีโอกาสจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่จะได้ไขว่คว้าหรือได้ทำเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมไปถึงอาจจะมีคนมามอบโอกาสให้ค่ะแต่ให้บอกไว้ก่อนนะคะมันไม่ง่ายและไม่หมูนะคะอาจจะต้องได้ใช้ความพยายามความได้เปรียบในลักษณะของ connection ต่างๆการเข้าสังคมของตัวคุณเองการเจรจาการประสานงานเหล่านี้ค่ะค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะคะดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้เดินทางไปนู่นไปนี่ค่ะต้องจัดการธุระปะปังเต็มไปหมดนั่นละค่ะดังนั้นก็อย่าไปอยู่เฉยๆค่ะอย่าจมอยู่กับปัญหาเดิมๆค่ะโอกาสมีให้คุณแล้วนะคะโอกาสมีแต่คุณก็ต้องวิ่งเข้าไปหาโอกาสด้วยนะคะไม่ใช่รอแต่โอกาสเข้ามาหาคุณค่ะถึงติดขัดอะไรนะคะเพื่อนคุณช่วยได้นะคะคุณมีสายป่านสาย connection สังคมของตัวคุณเองนะคะกว้างอยู่แล้วค่ะชาวมิถุนใช้ให้เป็นใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะขอแค่ล้อรถหมุนหรือว่าคุณก้าวออกจากบ้านไปนะคะจะมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆนะคะเข้ามาสู่ตัวคุณทั้งนั้นละค่ะและยิ่งเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะต้องไม่ต้องพูดเลยค่ะดีทุกอย่างเลยนะคะมาเพิ่มเติมในส่วนของงานอีกนิดนึงนะคะสำหรับชาวมิถุนค่ะการงานไม่ต้องห่วงหรอกนะคะมีทำตลอดนั่นละค่ะหรือต่อให้ที่ทำอยู่ไม่ถูกใจค่ะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายนะคะจะได้เปลี่ยนจะได้ย้ายสมดังตั้งใจหวังอยู่นะคะและจะได้ดีกว่าที่เดิมด้วยนะคะหรือใครตกงานออกจากงานหรือมีเหตุให้ต้องได้เดินทางได้ย้ายงานค่ะจะไม่ว่างนานหรอกนะคะเดี๋ยวก็จะมีอะไรทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับชาวมิถุนนี้นะคะค่อนข้างที่จะดีกันแบบยาวๆต่อเนื่องในเรื่องของงานเลยนะคะว่ากันแบบยาวไปเลยไม่ต่ำกว่าสองปีนะคะต่อจากนี้ไปเลยค่ะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะในเนื้องานนี้นะคะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่อาจจะไปจุกจิกในเรื่องของสภาวะแวดล้อมในที่ทำงานซะมากกว่านะคะประมาณว่าคนนั้นผิดกับคนนี้แล้วก็มาบังคับให้เรานะคะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายนะคะหรืองานที่ทำกันอยู่เป็นทีมนะคะอยู่ร่วมกันแบบอึดอัดค่ะหรือใครนะคะที่เป็นหัวหน้านะคะมีลูกน้องมีบริวารในการปกครองค่ะช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็จะดูแลยากนิดนึงนะคะ สั่งงานอีกแบบนึงก็ไปทำอีกแบบนึงค่ะ จึงจำเป็นมากค่ะที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไม่ได้นะคะ ให้ทำเองไม่ได้หรอกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ โดยเฉพาะงานอะไรก็ตามนะคะ ที่สำคัญสำคัญต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาเองของตัวคุณเองก็ตามค่ะ ช่วงนี้จะสร้างภาระบางสิ่งบางอย่างให้กับจิตใจคุณได้นะคะ หรือทำให้มีอาการเบื่อหน่ายเซ็งรำคาญนะคะ เหมือนงานมีแต่ความกดดันรอบด้านนะคะ อ่า อยากจะไปพักผ่อน อยากจะไปเพิ่มเติมไฟนะคะ ให้กับตัวเองซะมากกว่าค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ค่ะ เมื่อเจอความกดดันมากๆ อยากจะให้คุณถอยออกมาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปปะทะอะไรเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็ที่ได้บอกไปแล้วล่ะค่ะว่ามีความจุกจิกอยู่ค่ะ หรือคุยอะไรก็ตามค่ะที่สำคัญสำคัญช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ พยายามอย่าไปตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ มันเป็นช่วงที่ต้องเติมไฟเติมพลังให้กับตัวเองค่ะ พยายามอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับปัญหาที่มีอยู่ค่ะ หรือที่อยู่รอบๆตัวนะคะ อยากจะให้ไปกินก็ไปกินค่ะ อยากดื่มก็ไปดื่มเลยนะคะ อยากเที่ยวก็ไปเที่ยวค่ะ เอาให้เต็มที่ไปเลยนะคะ หรืออยากจะไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนที่ไหนก็ไปกันเลยนะคะ แต่ขออยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งนะคะ ต้องตั้งงบเอาไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะเกินงบค่ะ และสองนะคะ หน้าที่ที่มีอยู่ที่ทำอยู่นะคะ งานที่ทำอยู่อย่าได้ทิ้งค่ะ ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ อ่า งานต้องเป็นงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวนะคะ อีกทั้งงานก็ยังคงบันดาลเงินได้ดีอยู่นะคะ ฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ไม่อยากจะให้เครียดกับงานอะไรมากนักหรอกค่ะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องได้คิดอยู่พอสมควรในเรื่องของการทำงานนะคะ พยายามอย่าไปซีเรียสมากนักนะคะ แต่พอเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบ นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ จะเริ่มลงตัวเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ งานเองก็จะมีความคืบหน้าไปได้ง่ายกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วนะคะ และความสำเร็จค่ะจะเริ่มมีเข้ามาให้ได้เห็นแล้วค่ะ อะไรที่เคยผลักดันที่เคยพยายามมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ก็มีโอกาสนะคะจะปิดจ็อบมาสำเร็จได้นะคะ และก็ผลิดอกออกผลในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ละค่ะ ทำอะไรออกมาหรือมีผลงานอะไรออกมา ก็จะมีคนนิยมค่ะ มีคนสนอกสนใจต่อผู้คนรอบข้างนะคะ ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ ดวงชะตาดีอยู่ค่ะ เกณฑ์ความสำเร็จดีทุกอย่างนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การสนับสนุน มิตรภาพดีๆรอบๆตัว มีคนรักมาก มีคนเมตตาเอ็นดูค่ะ ถึงแม้จะมีคนไม่หวังดีอยู่บ้างก็เป็นส่วนน้อยค่ะ แต่คนรักก็ยังเป็นส่วนมากอยู่นะคะ ขอให้ระมัดระวังใจของตัวเองก็เป็นพอค่ะ ปัญหาที่มีเข้ามาเดี๋ยวก็จะสงบลงไปเองด้วยตัวของมันนะคะ โดยเฉพาะผ่านเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ อีกทั้งนะคะ ชาวมิถุนนะคะ จะวางแผนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ดีมากขึ้นค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ขอให้ระมัดระวังโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเข้ามาค่ะ ก็ขอให้ดูให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ มีโอกาสจะเสียรู้ได้ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนอะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงค่ะ หรือคุณเองก็รู้ไม่ค่อยจะชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะถึงแม้นะคะ ส่วนต่างหรือค่าตอบแทนดีก็ตามค่ะ ก็ขอให้ดูเรื่องของสัญญาให้ดีหรือคุยกันตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ อย่าใช้ใจซื้อใจนะคะ ไม่ค่อยอยากจะให้ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เพราะมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างไม่ค่อยเป็นธรรมกับตัวคุณมากสักเท่าไหร่นะคะ ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะคะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนการเงินของชาวมิถุนนั้นนะคะ ต้องบอกว่าภาระค่าใช้จ่ายยังคงเยอะเหมือนเดิมนะคะ และมักจะเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะไฟบังคับซะด้วยนะคะ บางท่านจะมีภาระค่างวดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องผ่อนชำระกันในระยะยาวด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะ หลายท่านก็ยังมีภาระต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะ รวมไปถึงค่าที่พักที่อยู่ที่อาศัยด้วยค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้ร่วมเข้ามาด้วย สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะยังเป็นภาระให้กับชาวมิถุนไปอีกระยะหนึ่งในระยะยาวด้วยนะคะ แต่ในความโชคดีของชาวมิถุนก็คือ ถึงแม้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามค่ะ บางทีเดือนชนเดือนก็มีนะคะ บางทีก็มีเงินเข้ามาก็มีเหตุต้องจ่ายเงินออกไปทันทีก็มีค่ะ ไม่ได้เก็บไม่ได้อยู่ในกระเป๋าได้นานหรอกนะคะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ รายรับรายได้ก็ไหลเข้ามาคล่องอยู่ดีนะคะ เพราะงานมีเยอะโอกาสต่างๆ ฟ้าก็เปิดกว้างให้อยู่แล้วนะคะ จะไปติดต่อจะไปขอความช่วยเหลือจะไปขอความร่วมมือจากใครนะคะ เขาก็ยังคงให้ความเมตตาเอ็นดูค่ะ ให้ความช่วยเหลืออุ้มชูได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอให้พูดจาอะไรก็ขอให้ พูดเป็นภาษาดอกไม้ให้ไพเราะไพเราะเข้าไว้นะคะ เจรจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไหลเข้ามาเทเข้ามาอยู่นะคะ ต้องการอะไรก็จะสำเร็จทุกอย่างค่ะ ขอให้เจรจาให้เป็นค่ะ จะค้าจะขายหรือจะไปติดต่อธุระอะไรก็ตามที่สำคัญสำคัญค่ะ มีความสำเร็จทุกประการเลยนะคะ ดังนั้นงานยังคงบันดาลเงินได้ดีอยู่ค่ะ จะค้าจะขายจะลงทุนลงแรงอะไรนะคะ จะสำเร็จมีผลกำไรไม่ขาดทุนหรอกนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะถูกหลอกถูกโกงเสียมากกว่าค่ะ จากบุคคลที่สองบุคคลที่สามนะคะ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากเลยนะคะ แต่งานในลักษณะทั่วๆไปค่ะ ที่ตัวคุณเองนั้นนะคะ เพียรสู้เพียรทำมานี้นะคะ ไม่มีขาดทุนหรอกนะคะ ถ้าไม่คิดจะรวยทางลัด ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะ ก็ให้ระวังก็แล้วกันนะคะ รวยทางลัดนะคะ และจุดนี้เองนะคะ ถึงจะบอกว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ แต่เชื่อว่าชาวมิถุนนะคะ ยังคงมีช่องทาง มีแหล่งทำเงินสร้างรายรับรายได้ให้กับตัวเองนะคะ สามารถสร้างรายรับรายได้ไหลเข้ามาได้เต็มที่ หาให้เกิดสภาพคล่อง ในการเงินได้อย่างสบายๆอยู่นะคะ อีกทั้งพวกรายจ่ายบางประเภทนะคะ ก็ยังเป็น การเคลียร์ปัญหาหรือว่าปลดหนี้ภาระให้กับตัวเองให้บางเบาลงนะคะ หรือจ่ายเพื่อการเติบโตความมั่นคงของตัวเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ การผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือการนำไปลงทุนในธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ตามค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเกิดรายจ่ายก็จริงแต่เงินก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะคะ แค่เปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบหนึ่งก็เท่านั้นเองค่ะ ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ สู้ๆหน่อยนะคะ ขอให้ใช้โอกาสนี้นะคะ เอามาสร้างงาน สร้างอนาคตให้กับตัวเองค่ะ เอามาเพิ่มความมั่นคงให้กับยกระดับฐานะตัวเองนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะมีการเติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เดือนกันยายนอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกจุ๋มยิ้มอยู่นิดนึงนะคะ เป็นรายจ่ายที่นอกเหนือจากการ control ควบคุมได้นะคะโดยเฉพาะนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละค่ะ ต้องระวังนิดนึง แต่หลังจากช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ จะเบาบางลงไปค่ะ เบาใจได้แล้วนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักของชาวมิถุนค่ะ คนโสดกับคนมีคู่ครองนะคะ ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากพอสมควรนะคะ ในส่วนของคนโสดจะมีเสน่ห์แรงมากค่ะคนโสดจะมีคนเข้ามาจีบนะคะ จะมีคนมาเตาะมาสะกิดอยู่เรื่อยละค่ะ หรือได้พบคนถูกใจมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ ได้พูดคุยกันด้วยนะคะ และที่สำคัญคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วค่ะ โดยเฉพาะถ่านไฟเก่าที่ยังไม่ดับดีนะคะ ประเภทนี้ยังคงมีเยอะอยู่นะคะ ส่วนคนมีคู่ครองแล้วค่ะ ภาพรวมนะคะ คู่ครองยังคงเป็นเสาหลักค่ะ ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการผลักดันให้สู้งานค่ะ ให้ลุยงานได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีเรื่องประเด็นปากเสียงจุกจิกกันอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะนะคะ คู่ไหนที่ต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือทำงานกันคนละที่ค่ะ หรือช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของหึงหวงเข้ามาด้วยนะคะ ให้หงุดหงิดใจอยู่พอสมควรในช่วงจังหวะนี้ละค่ะ ถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ พวกปัญหาเหล่านี้จะเบาลงไปเลยละค่ะ แต่บางทีก็เลี่ยงยากหน่อยนะคะ บางทีงานจำเป็นต้องได้พบปะสังสรรค์นะคะ กับต่างเพศต่างวัยค่ะ ต้องออกสังคมบ่อยๆนะคะ ต้องมีความจำเป็นนะคะที่ได้พบเจอนะคะ กับต่างเพศบ่อยครั้งค่ะ ขอให้คุยกันบอกกันให้เข้าใจกันไว้นะคะ ทางฝ่ายหนึ่งไม่ได้พูด ไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดหรอกนะคะ แต่อาจจะออกมาทางอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ไปพานระลานเนี่ยเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ จะมีสาเหตุมาจากตัวนี้เป็นหลักๆเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้พูดเท่านั้นเองนะคะ ชาวบ้านเรียกว่าพานไงคะ สังเกตอาการเอาก็แล้วกันนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ด้านสุขภาพต้องดูแลใส่ใจตัวเองสักนิดนึงนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้แบบง่ายๆ เป็นเล็กๆน้อยๆค่ะ จะเป็นไข้เป็นหวัดนั่นแหละค่ะ และอีกอย่างค่ะ การหักโหมงานหนักมากจนเกินไป จะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอก็แล้วกันนะคะ ส่วนครึ่งเดือนหลังค่ะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ แข็งแรงดีค่ะ แล้วก็อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะมาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวมิถุนคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะติดขัดอยู่บ้างหลายจุดหลายประการนะคะ แต่ก็อย่ายอมแพ้นะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ และอย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากมายเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ขอให้วางแผนใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆก่อนนะคะ อะไรที่สำคัญสำคัญค่ะ ผ่อนผันหรือว่าดึงเวลาออกไปได้ ก็ขอให้ดึงเวลาออกไปก่อนค่ะ ให้ไปอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังอะไรที่สำคัญสำคัญ เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังจะต่างจากช่วงครึ่งเดือนแรกมากเลยนะคะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วล่ะค่ะ คืออะไรที่ยังไม่ลงตัวนะคะ จะมาลงตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ล่ะค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการของงานภาระหน้าที่การงานที่ต้องดูแลอยู่นั่นล่ะค่ะ การเงินนะคะ ถึงแม้รายจ่ายไฟบังคับจะยังคงมีอยู่ค่ะ แต่รายรับก็ยังคงหาได้คล่องอยู่นะคะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรอกนะคะ ยกเว้นแต่ว่าช่วงกลางๆเดือนค่ะ ประมาณวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ค่ะ อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกยุ้มยิ้มที่ค่อนข้างจะควบคุมยากอยู่นะคะ วางแผนการเงินให้ดีก็แล้วกันค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนมีคู่ครองแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องหึงหวงนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ เสน่ห์แรงเหลือจะต้านทานค่ะ นับไปเลยค่ะ จากเดือนสิงหากันยานะคะ จนถึงสิ้นปีค่ะ ธันวาคมนะคะ ความรักจะเด่นมาก จะมาแรงมากค่ะ สำหรับชาวมิถุนสายโสดแซบนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือของชาวราศีมิถุนค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมานะคะ เพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะ เตือนสตินิดนึงค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำท่วมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องมือเท้านะคะ ที่ต้องเปื่อยนะคะ ยังไงก็เป็นห่วงอยู่นะคะ มีฝีดาษลิงด้วยนะคะ โรคเยอะเหลือเกิน ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน